พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือในการป้องกันการแพร่ระบาดนะคะสวมหน้ากากอนามัยแต่เราก็จะเห็นว่าหน่วยพี่ๆทหารเข้าไปบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างล่าสุดนะคะมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ ไปมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่เดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ดำเนินการช่วยรับซื้อแตงโมของเกษตรกรที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ พลตรีจรัสปัญญาดีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ ได้นำถุงยังชีพและสิ่งของที่จำเป็นไปมอบให้กับประชาชนจำนวน หกสิบ ครอบครัวที่อาศัยอยู่ที่บ้านปางงุ้นและบ้านร่วมจิตอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาหลังจากที่พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้างและไม่มีที่ทำกินเป็นของตนเองจึงได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พร้อมกันนี้นะคะยังจัดชุดเสนารักษ์ของมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ ใช้การเดินเท้าเข้าเคาะประตูบ้านเพื่อตรวจคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชนร่วมกับชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ในการสร้างความรู้ความเข้าใจและการรณรงค์ให้ประชาชนรู้จักวิธีการดูแลตนเองให้ห่างไกลจากโรคดังกล่าวทั้งยังจัดชุดช่างตัดผมให้บริการตัดผมฟรีแก่ประชาชนที่มารับถุงยังชีพเพื่อเป็นการลดรายจ่ายในครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
มาดูอีกหนึ่งแนวทางในการช่วยเหลือประชาชนนะคะ ทางด้านพันโทณรงค์ชัยนิตยสุดผู้บังคับกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ได้จัดกำลังพลออกรับซื้อผลผลิตแตงโมค่ะ จากกลุ่มเกษตรกรชาวสวนแตงโมบ้านหนองกระโดนอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็ได้รับผลกระทบนะคะ ไม่สามารถนำผลผลิตนั้นออกจำหน่ายสู่ท้องตลาดได้ในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้อีกทั้งผลผลิตเริ่มมีราคาตกต่ำเกิดความเสียหายค่ะ เพราะพ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถเดินทางมารับจากสวนได้ ดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ ให้กับเกษตรกร กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด จึงได้รับซื้อแตงโมเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ ใช้จ่ายในครัวเรือน และทางหน่วยก็จะได้นำแตงโมนั้นไปเป็นอาหารเสริมระหว่างมื้อนะคะ ให้กับทหารกองประจำการได้รับประทานภายในโรงประกอบเลี้ยง คลายร้อนทำให้เกษตรกรดีใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ทหารมารับซื้อถึงสวนเลยทีเดียว แล้วก็จะได้มีรายได้สำหรับไปใช้จ่ายอื่นๆด้วยค่ะ
และเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ทางกองพลทหารราบที่ หก โดยพันโทวีรศักดิ์คำภักดี ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ได้นำรถจักรยานยนต์พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสานำข้าวกล่องในเมนูข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวค่ะจำนวน สองร้อย กล่องตามโครงการ Army Delivery ใส่ท้ายรถจักรยานยนต์ไปกว่า ยี่สิบ คัน พร้อมด้วยน้ำดื่มแล้วก็มีนม ยู เอช ที ในโครงการปั่นน้ำใจความห่วงใยแด่น้องน้อยผู้ห่างไกลสู้ภัยโควิด สิบเก้า ออกแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้ตามปกติจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่บ้านหนองพลวงใหญ่หมู่ที่ สาม ตำบลชัยมงคลจังหวัดนครราชสีมาซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้สูงอายุนะคะไม่สามารถที่จะเดินทางออกจากบ้านไปรับมอบสิ่งของและอาหารตามจุดบริการต่างๆของทางภาครัฐได้ค่ะ